วันนี้ทำผัดวุ้นเส้นใส่ผักกาดขาวนะคะ Heute mache ich gebratenen Nudeln mit Chinakohl. Olivenöl und Knoblauch. ใส่น้ำมันมะกอกลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ นี่เป็นหมูนะคะ หมูบดหมักน้ำมันหอยค่ะ Das Hackfleisch mit Austernsoße. ใส่หมูบดลงไปจ้า Die Hackfleisch mit Austernsoße zusammen. ใส่ผักลงไปจ้า นี่จะ Chinakohl ผักกาดขาวจ้า ใส่ผักลงไปผัดก่อน Will zuerst Chinakohl zusammen mit Hackfleisch anbraten. ผักเริ่มนั่นแล้ว วุ้นเส้นจ้า Glasnudeln rein.
Die Supppulver ใส่ ผงรสดีจ้า เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ